ข้าวซอยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่เจ้าดังที่ขายกุ้ยช่ายนะครับผมเขาจะมีร้านข้าวมัน ดูนะครับลูกค้าเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยว
ตามไก่น่องโตๆก่อนดีกว่านี่ ลองดูครับลอง
เอายังไงดี
โอ้โห
ดู โอ้โหน่องดูดิ
นี่ครึ่งตัวแล้วมั้ง
นี่
อู้
ดูดิโอ้เขาตุ๋นหลุดจริงไหมต้องลอง
เออ
นี่ครับโอ้โหดูดิ
<coughs>
ใช้มือนะ
เอาเลยเหรอมือเลยเหรอ
เออ
เอาขออภัย FC นะครับล้างแล้วนะหรือเปล่าผมอ่ะ <laughs> นี่
อืม
อาจจะใช้เป็นแบบจะฉีกให้ดูไงว่าแบบว่าดูดิดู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 
ดู ลุยลุยโอ้ยลุยเลยอ่ะ
ดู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 
โอ้ยเอา โอ้หลุดลุยเลยเฮ้ย
เอาไงดี
เอา
ไม่ต้องเคี้ยว
อ่ะ
นี่โอ้โห
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยครับเรื่องกิน
ดูดูดูนี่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 
นิ่มแค่ไหนนะ
อุ้ย
นี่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 เออนี่
เอาน้ำราดหน่อยดิเอาน้ำราดให้ช่ำๆหน่อย10 นาทีเลยนะคลิปนี้
เออ
น้ำแกงก็หอมด้วย
เอาแล้วก็ลูดปรื๊ดนะเข้าปากนะ
หมดไหม
เอาลองดู
คำเดียวเลย
เอาโอ้ยหลุดเลยเหรอ
ไม่ไหวหรอก <laughs> นี่นี่นี่
โอ้โหขำไปเลยอ่ะเอา
หลุนเลย
นี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่มาทั้งน่องติดสะโพกนะครับผมร้านเจ๊จูเอาอุ้ย
เป็นไง
อืม
ลุยไหม
อืมอืม มันใหญ่เกิน
ใหญ่เกินใช่ไหม
อืม
เท่าหน้าไหมลองดูดิ กินยากก็ไม่ยากครับแต่นิ่ม
ดูนะดูนะเราจะกัดให้ดู
ไม่เป็นไร ฟ้าลุย
อ่ะลองดู
อืม
โอ้ย
นิ่มไหมนิ่มไหม
อืม
มาที่นี่ต้องจุกแน่นอนครับ
ไง
อืม
เป็นไง
ขนาดเรากินไปหลายคำแล้วนะ
อ่ะลองดูดิอ่ะเอาคืนก่อนเอาลองกินน้ำแกงที่เป็นไงบ้าง
ลองซดน้ำแกงดิซดน้ำแกงเป็นไง
น้ำแกงเขา ไม่ปรุงเลยนะ จัดสดๆเลยนะ
หอมหอมหอม
ถึงว้าวไหม
อื
รสชาติเป็นไง
ม ร้านเขาจะหวานนำมันผสมอื่นนะมั้ย
หวานนำใช่ไหม
อืม
นี่ครับปรุงได้เลยครับปรุงไปต่อได้สบาย
อืม ใช่
ดูเส้นดูเลือด ก้อนเบลเลอร์
ดูเลือดจนดี
นี่นี่นี่
นี่ครับโอ้โหสายกิ๊กเลยนี่ดู นี่ครับโอ้โห
ชามนี้เท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทครับโอ้โหดูดิ
ดูดิ เส้นแบบ นี่ดูเลือด
คุ้มนะเนี่ยดูเลือดกี่
มากันจุกๆอ่ะ
ดูเลือด
ดู
ชิ้น
ครับสุดยอดเลยเนี่ยเอานี่เฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
อืม
แล้วเรามาต่อที่ข้าวหมูแดงแรงฤทธิ์ครับไข่อยู่ในน้ำหมูแดงเลยครับแช่ให้แดงีไปเลย
น่
กินพร้อมข้าว
ที่แรกเราคิดว่าเป็นบัวลอยนะ
กินพร้อมข้าวพร้อมน้ำราด
<laughs> ที่แรกเราเห็นไข่อยู่ในน้ำราดนี่นึกว่าเป็นบัวลอยนี่ดู
กินพร้อมไข่พร้อมน้ำราด
อืม
เนี่ย
อืม
โอ้โหเอา
เฮ้ยหอม
หอมไหม
อืมอืม น้ำเขาจะออกหวานนำ
หวานนำมาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็หอม
กินกุนเชียงนี่กุนเชียงดีไหม
หอม อ่ะลองดู
เอาแล้วเครื่องติดละ
เป็นไงบ้างหมูแดงสันคอ
หมูนุ่ม เขาใช้สันคอหมูนุ่มหมูมีรสชาติอืม
สันคอ
นุ่มนี่ก็หั่นนุ่มนะ
เดี๋ยวดูกุนเชียงเขานะ
ดูกุนเชียงนี่กุนเชียง
มันน้อยนะคะ
จัดไป
อืม
ของคุณภาพนะเนี่ย
ฟิน อร่อย
อร่อยไหม
อืม
ต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมขอน้ำราดอะไรเพิ่มไหม
ไม่ ไม่ต้องเลย
จบเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเส้นใหญ่โฟแบบโบราณนะ
มาแบบจัดเต็มเครื่องเครื่องนะ
นี่ครับเชลโฟเท่าไหร่เนี่ย50เหมือนกัน
50
อุ้ยหอมหอม
โอ้หอมไหม
หอม
ขออนุญาตชิมน้ำเย็นตาโฟ
น้ำซอส สูตรพิเศษทางร้าน
ขออนุญาตชิมน้ำเย็นตาโฟ อ่ะ
นี่นะเราต้องใช้ยาวนะดูดูดูโอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
ลองดู เป็นไงบ้าง
หอมเต้าหู้ยี้
คือน้ำเย็นตาโฟปั่น
ใช่ คือ รสชาติกลมกล่อมแล้วเปรี้ยวหวาน
โหดูดิ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ยลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นปลา
โอ้โห เว้ยเอาจัดเลย
มาเหอะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงเอ่ย
เริ่มขาย7 โมงนะครับ
7 โมงอ่ะมากิน
2 โมง
บ่ายสอง
ได้เลย
ก็จะหมดละของเริ่มน้อยแล้วเนาะก็คือ
เก็บ อืม
อยากมาเวลาท้ายๆก็ได้กินแต่อาจจะน้อยแล้วนะแต่ก็ฝาก FC ขอให้มาเร็วนิดนึงช่วงเวลาเร่งด่วนเข้าใจกันนิดนึงนะลูกค้าจะเยอะรักนะรอหน่อยแล้วกันเนาะโอเคลูกค้าเยอะ นั่งกินน้ำอะไร